นี่
พี่ผู้ชายรับเป็นอะไรดีคะมาด้วยกันนะคะ
ห่อแบบนี้
รับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวจ๊ะ
ท่านผู้ชมดูคิ
กี่ห่อคะ
วรอเนี่ยต่อคิวเลยนะคะ25 20เท่าไหร่จ๊ะพี่
ห่อละ25ค่ะ
25ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ถ้า2อย่าง
ถ้าสองอย่าง30ค่ะ
30โอเค ว้าวมาแล้วค่ะไก่กระเทียมนะคะพี่โอ้ร้อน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 25นะคะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ แถวยาวทุกวันเลยไหมพี่ ทุกวันเลยเนาะโอ้โห8สาขาแล้วนะท่านผู้ชม ข้าวกะเพราห่อนะท่านผู้ชมราคา25บาทนะคะเนี่ยแถวยาวมากๆเลยนะคะที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะอำเภอท่าเรือนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้าวดีมาก แล้วคนคือแบบเยอะมาก อร่อย คุณผู้ชม อร่อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะตักอยู่ตลาดสุวรรณเกลียวทองค่ะท่านผู้ชมท่าเรือ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านผู้ชมคือร้านเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมคือต่อคิวซื้ออะไรก็ไม่รู้นะ นี่เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศนะคะโอ้ขายดีมากๆนะ ร้านข้าวห่อแม่ลีนะคะนี่ คือแบบ คนเยอะมากเลยคิวแน่นมากนะคะนี่ค่ะร้านอิ่มอร่อยห่อละ25บาทนะคะก็มีแบบกะเพราห่อข้าวเหนียวห่ออุ้ยคือคนยอเยอะมากนะต่อแถวแบบคิวแน่นเลยนะ คือแบบคนเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวตักพาไปชมใกล้ๆนะ นี่ค่ะเป็นแบบห่อนะ นี่เราก็จะมีเป็นแบบกะเพรามีหมูทอดไก่ทอดนะท่านผู้ชม น่าทานนะราคาย่อมเยาด้วย25บาท
90จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตักให้ดูคนเยอะมากเลย
ข้าวเหนียวเป็นเครื่องในอย่างเดียวนะคะ
คิวแน่นเลยท่านผู้ชม พ่อเคยทานหรือยังพ่อ อร่อยนะคะ
จ้า
25ถูกเลยนะพ่อนะ เป็นนี่ข้าวกะเพราก็มีนะคะ
ข้าวสวยเป็นอะไรคะ อย่างเดียวนะคะ
กะเพรา
ของพี่รับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวจ๊ะ เอาข้าวสวยสองเอานี่ห่อหนึ่งแล้วก็นี่ห่อหนึ่งแล้วก็
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะค่ะ
50ค่ะ
4คนนะท่านผู้ชมด้านกะเพรา1คนด้านทอด1คนแล้วก็
ข้าวสวยเป็นอะไร
ห่ออีก2คนนะจ๊ะ
ไก่กับไก่ อย่างละห่อ
อันนี้เป็นกลุ่นกะเพรานะ เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
บ่าย 2ค่ะ
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2ถึงประมาณ3 ทุ่ม2 ทุ่มค่ะ
2ทุ่มจ้ะ บ่าย 2ถึง2ทุ่มค่ะคุณผู้ชม มาขายทุกวันไหมจ๊ะแม่ค้า
ขายทุกวันค่ะ
ทุกวันนะคะ กินข้าวเหนียว ต่อคิวกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่
พี่ผู้ชายรับเป็นอะไรดีคะ มาด้วยกันนะคะ
ห่อแบบนี้
หนูรับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวจ๊ะ
ท่านผู้ชมดูคิว
กี่ห่อคะ
รอเนี่ยค่ะต่อคิวเลยนะคะ25 25นะ
75ค่ะขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวเอาเป็นอะไรคะ
นี่ ต่อคิวเลยค่ะ แบบนี้ห่อเท่าไหร่จ๊ะพี่
ห่อละ25ค่ะ
25ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ถ้า2อย่าง
ถ้าสองอย่าง30ค่ะ
30โอเค
พี่รับเป็นอะไรดีจ๊ะ ข้าวสวย
ต่อแถวยาวไปถึงโน่นนะท่านผู้ชม
25ค่ะ
ดูดิเดี๋ยวตักให้ดูแถว นู่นน่ะต่อแถวยาวไปถึงนู่นน่ะท่านผู้ชม ตักไม่ได้พูดตักไม่ได้นี้นะจริงๆพูดจริงๆว้าวมาแล้วค่ะ ไก่กระเทียมนะคะพี่โอ้ร้อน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 
เอาเป็นอะไรคะ สองอย่างนะคะข้าวเหนียว ข้าวอีกข้าวเหนียวอีกหนึ่ง
แม่ค้าจ๋าขายที่นี่มานานหรือยังจ๋า
เพิ่งมาเริ่มขายตอนเขาสร้างตลาดเสร็จ
อ๋อจ้ะ
ข้าวเหนียวเป็นอะไรคะ
4-5 เดือนได้
สองอย่าง
ตรงตลาดตรงเนี้ยคือเขาเพิ่งสร้างนะท่านผู้ชมตรงเนี้ย
หนูรับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวจ๊ะเอาเป็นกะเพราหมูเป็นกับข้าว50
เป็นโดมเลย
บาทเป็นกับข้าวอย่างเดียวเนาะ
โอ้โห บึ้มมาก
ของลุงเสื้อเหลือง
หอมบึ้มเลยท่านผู้ชม
กะเพราสี่ห่อเนาะ
กะเพรา 4 ห่อ
กะเพราหมูเป็นกับข้าวเนาะ
ข้าวใช้เป็นข้าวหอมมะลิเลยเหรอคะพี่ โอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะข้าวหอมมะลิ
โอ้ยเป็นกับข้าวก็ได้นะพี่นะ ถุงเท่าไหร่คะพี่กับข้าว
ถ้าเป็นกับข้าวหนูขายเป็นถุงละ50
50 บาท นี่ขนาดฝนตกนะคุณผู้ชม ถ้าฝนไม่ตกนี่ตักว่าน่าจะคิวเยอะมากกว่านี้นะคิวไปด้านนู้นเลย
ข้าวสวยเป็นอะไรคะ กะเพราหมู อย่างละสองนะคะ เป็นหนังไก่เนาะหนังไก่3 ขีด มีแต่เป็นไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด3 ขีดนะคะ
ตอนนี้มีกี่สาขาคะพี่
มี8ค่ะ
8สาขา
เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัว อยู่จังหวัดเดียวเลยเหรอคะพี่
ที่มาขายด้วยกันใช่ไหมคะค่ะจังหวัดเดียวกัน
จ้ะ จังหวัดเดียวกันหมดเลย
เป็นญาติกันค่ะ
8สาขานี่อยู่ที่นี่เหรอคะอยู่นี่หมดเลย
อยู่บางปะหันแล้วก็อยู่อ่างทองด้วยค่ะ
อ๋อท่านผู้ชม
บางปะหันแล้วก็
อยู่ตรงไหนบ้างบอก FC เผื่อ FC เขาจะได้ไปอุดหนุน
อ่างทอง เสนา
เสนาอ่างทอง
แล้วก็มีอยู่
จ้ะ
ลพบุรีอยู่อำเภอโคกสำโรง
โคกสำโรงอ๋อ
พี่รับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวคะ ข้าวสวยสอง
โหคิวนานมากเลยนะคะ คิวรอนิดนึงนะท่านผู้ชม นะคะอันนู้นเป็น ไก่นะคะไก่ทอด
190ค่ะ
โอ้โหห่อใหญ่มาก
ค่ะข้าวสวยเป็นอะไรคะ หมูไก่สอง ถุงละ4นะคะ ถุงละ4
25 บาทเยอะมากเลยคุณผู้ชม เนี่ย25นะคะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะท่านผู้ชมแต่วันนี้ฝนตกนะ หน้าหนาวฝนตกตาก็งงอยู่ เนี่ย
ของที่รับเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวคะข้าวเหนียวห่อ ข้าวเหนียวสอง
แถวคือยาวมากๆเลย
110ค่ะ
ข้าววันละประมาณกี่ถังอะคะพี่ ใช้วันละประมาณกี่ถังอะ
5กระติกค่ะ
5 กระติก โอ้โห5 กระติกนะท่านผู้ชมเยอะอยู่อะ
ข้าวเหนียวสองห่อ สองอย่างนะคะ นี่รับเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวจ้า อันนี้เป็นข้าวสวยเหมือนกันนะคะข้าวเหนียวสองนะข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวข้าวสวย ได้ค่ะ
โอ้โฮกระติกใหญ่มาก <chuckles> หลายถังเลยนะคุณผู้ชม
ข้าวสวยเป็นอะไรนะคะ
เนี่ยกระติกแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยดูดิเนี่ยห้ากระติกอะ ท่านผู้ชมว่าน่าจะ ได้อยู่ไหม หลายถังอยู่นะ5ถังได้อยู่ไหม <chuckles> เดี๋ยววันนี้ตั๊กจะ ไปหาที่ชิมนะท่านผู้ชม
พี่รับเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวจ้ะข้าวสวยห่อหนึ่งสามอันแล้วก็นี่แล้วก็นี่อย่างละห่อสามห่อ
เดี๋ยวตั๊กวันนี้เอาเป็นแบบกะเพราดีกว่า
แล้วก็หนังไก่ขีดหนึ่งนะคะ
แถวตอนนี้แถวยาวไปนู่นนะคะ
ก็เอาข้าวเหนียวสอง ข้าวเหนียวสองเอาอันนี้อันแล้วก็นี่ข้าวเหนียวสอง ถ้าลงไปนั่งแล้วเอา
ของหนูเป็นกะเพราหมูสับห่อเดียวนะคะ
ได้
อันเนี้ยห่อเดียว
ได้ไว้105 บาท หนึ่งสอง
แถวยาวมาก
อย่างละหนึ่งเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวก็อันนี้ก็ไข่อย่างละหนึ่งค่ะ
แถวยาวทุกวันเลยไหมพี่
เอาเลยค่ะ
ทุกวันเลยเนาะโอ้โห8สาขาแล้วนะท่านผู้ชม
ข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันนะท่านผู้ชมก็มาได้นะทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะ
นี่ห่อตอนเช้าเด็ก
ห่อละ25 บาทถ้า2อย่าง30 บาทเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
2อย่าง30 บาทนะคะเปิดร้านบ่าย 2 โมงครึ่งถึงไม่เกิน 2 ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้นะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันดีกว่า มาค่ะคุณผู้ชม ร้านกะเพรา ของแม่ลีนะคะ8สาขาแล้วเด้อนี่25 บาทจ้ะแม่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้ข้าวหอมมะลิ อรังมากจริงนี่ค่ะ คิวคือแบบโอ้โหยาวอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชม คิวคือแบบโอ้โห คิวรอแบบยาวมากๆนะคะเนี่ย มาเรามาชิมกันเลยดีกว่า คนเยอะนะนี่ขนาดฝนตกคือแบบคนเยอะเลยนะ ไป ชิม ข้าวดีมาก คือตัวข้าวเขาให้หอมมะลิแล้วเนี่ย ร้อนๆเลย ดีอ่ะคุณผู้ชมถึงว่าอร่อยด้วยแล้วก็แบบ คิวแบบถึงว่าคิวยาวขนาดนี้นะ แล้วคนคือแบบเยอะมาก อร่อย รสจัด หอมกะเพราแต่ข้าวอ่ะข้าวหอมมะลิคือดีข้าวไม่แข็ง คือดีมาก คุณผู้ชม อร่อย ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานข้าวห่อแม่ลีนะคะมาได้เลยนะคะที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคุณผู้ชมขายทุกวันเลย เปิดร้านบ่าย 2 โมง ถึง 2 ทุ่มไม่เกินนะ ขายดีมากแต่ว่ามาเนี่ยคือแบบรอคิวหน่อยนะคือคิวแบบต้องต่อคิวนะคนเยอะจริงๆก็อิ่มอร่อยนะผู้ชมนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อย